สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 7-Eleven
พาลงใต้ไปที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่นี่นี่คือขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติ นิยมไปท่องเที่ยวกันมากเลยนะคะ ล่าสุดค่ะมีกลุ่มของคาราวานรถหรู 13 คันมาจากสิงคโปร์นะคะ ข้ามแดนมาที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็มีหลายฝ่ายให้การต้อนรับนะคะ หวังที่จะเป็นการบอกต่อในการดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มศักยภาพเข้ามาในประเทศไทยค่ะ โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนักธุรกิจจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวระดับ VIP พากันขับรถหรูซุปเปอร์คาร์ 13 คันค่ะ รวมแล้ว 28 คนนะคะ เป็นขบวนคาราวานเดินทางข้ามชายแดนเข้ามาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอด่านนอกจังหวัดสงขลา เนี่ยนะคะ
โอ้โห
ไม่ได้แวะพักที่ไหนเลย ก็มุ่งหน้าตรงเข้ามาท่องเที่ยวที่อำเภอเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาทำการเช่าเหมาลำเรือเฟอร์รี่บรรทุกรถหรูมา 13 คัน
อ้อ
เดินทางมาที่อ่าวไทยนะคะ จากท่าเทียบเรืออำเภอดอนสักเข้ามาพื้นที่อำเภอเกาะสมุยโอ้ก็คือเป็นการเช่าเหมาลำเรือเฟอร์รี่เพื่อขนรถบรรทุก รถหรูมาโดยตรงเลยนะคะ
อ่า ครับ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางมาถึงที่เกาะสมุยค่ะนายกัมปนาทกลิ่นสวคนในอำเภอเกาะสมุยพร้อมด้วยนางกนกกิติยาฤทธิ์วุฒิกรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอำเภอเกาะสมุยนะคะ หน่วยงานภาครัฐเอกชนในพื้นที่เดินทางไปต้อนรับกันถึงบริเวณท่าเทียบเรือบ้านหน้าทอนอย่างอบอุ่นเลยค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะโบกมือทักทายต้อนรับ แล้วก็พานักท่องเที่ยวไปชิมอาหารไทยรสเลิศแล้วก็น้ำมะพร้าวขึ้นชื่อของเกาะสมุยค่ะ เนี่ยนะคะ รอต้อนรับกันอยู่แน่นอนว่าสร้างความประทับใจให้กับเหล่าคาราวานนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นอย่างมากนะคะสวมเสื้อแดงกันเข้ามาแบบนี้ กลุ่มนักท่องเที่ยวได้เดินทางต่อไปที่โรงแรมหรูในพื้นที่ตำบลบ่อผุด โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะจะพักที่เกาะสมุยและท่องเที่ยวรอบเกาะสมุยเป็นเวลา 3 วันก่อนที่จะพากันขับคาราวานรถหรูเดินทางไปท่องเที่ยวต่อยังภาคเหนือของประเทศไทยโอ้ก็จะไปท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยนะจากใต้แล้วก็ขึ้นเหนือไปที่หลายจังหวัดของประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
โดยนางกนกกิติยาฤทธิ์วุฒิกรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยบอกว่าสำหรับเกาะสมุยเนี่ยถือเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลกเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพมีกำลังจ่ายสูง
อืม
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาตามรอยมิชลินไกด์เพื่อชิมอาหารขึ้นชื่อและชื่นชมบรรยากาศอันสวยงามของเกาะสมุยแล้วก็จะมีการ
มากับพอชในรอบนี้เนี่ย
ขับรถหรูไปโดยรอบเกาะสมุยด้วยนะคะ
เป็นกลุ่มที่ศักยภาพมาก
นายกัมปนาทในอำเภอเกาะสมุยบอกว่าสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวไทยค่ะและแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพสูงและทำให้เกิดการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยความสะดวกในการเดินทาง มีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆการจราจรในเกาะสมุยที่จริงๆแล้วมีข้อจำกัดถนนค่อนข้างคับแคบและมีรถจำนวนมากนะคะดังนั้นก็จะมีการขอความร่วมมือประชาชนค่ะให้ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีขับขี่ด้วยความมีน้ำใจก็จะถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจเกิดการบอกต่อแล้วก็เดินทางกลับมาเยือนซ้ำในอนาคตนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 ค่ะเพื่อไม่พลาดข่าวสารรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ